Mod นี้มีชื่อว่า Endless Horror บอกเลยว่า mod นี้จะเป็น mod ที่จะรวมผีเกือบประมาณ100ตัวมั้งๆไม่ได้นับไว้ เข้ามาโจมตีใส่เรา ซึ่งตอนผมได้ครั้งแรกผมก็รู้สึกกับตัวเองเป็นนี่นะกอริลลาหนึ่งคนปะทะกับคน100คน แต่ว่าอันนี้เหมือนกับผมเป็นคนหนึ่งคนโดนกอริลลา100ตัวย่ำยีตลอดเวลาเนี่ย ซึ่งบอกเลยว่าภารกิจของในคลิปนี้คือง่ายมากๆเลยก็แค่ ผมต้องสร้างประตูนรกแล้วก็ไปนรก หรือคือผมต้องหนีนรกที่นี่เพื่อไปนรกอีกที่หนึ่งเป็นไงล่ะ สมเหตุสมผลไหมล่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยดีกว่าครับ
กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับแฟคลีเบลวันนี้ผมได้ลง mod ผีมากกว่า100 mod มั้งนะไม่ได้นับแต่เท่าที่ดูคือมัน100 mod หรือคือ modpack นี้มีผีทั้งหมด100ชนิดเยอะชิบหายเลย แล้วทีนี้ผมก็ต้องมาเอาชีวิตรอดในดินแดนแห่งนี้ซึ่งผมไม่ได้เล่นแบบครีเอทีฟหรอกนะ คือถ้าผมเปิดเซิร์ฟเวอร์มันจะกลายเป็นแบบนี้ ตอนผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บมันคือตอนแรกมันจะมีผีบุกเข้ามาเว้ยแต่ว่าดูเหมือนมันจะไม่มีปะสงบละ แล้วทีนี้ mod ผีนี่มันเยอะมากใช่ไหมผมก็เลยเอานี่มาด้วยกระเป๋า ใช่ แค่กระเป๋า อุ๊ย แอ กระเป๋าอะไรไม่รู้ว่ามีของอะไรมาให้เพียบเลยอ่ะสุดยอด ไม่ดูนี่มี ผีหลอก วิญญาณหลอน ผมว่าผมรีบไปดีกว่าไม่น่าอยู่ละ คือบอกตรงนะผมมีปืนขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามันอยู่เปล่า คือบอกแล้วเอาชีวิตรอดในมอดนี้คือ ยากว่ะ แล้วมันมีอะไรไว้เนี่ยตั้งแต่เข้ามาแล้ว มันมีเอ้ย <laughs> เดี๋ยวมอดผีมันมีไคจูด้วยเหรอวะคือตั้งแต่เมื่อกี้มันมีไอ้นี่ขึ้นมาด้วย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณดำไปไหนอะ คุณดำ หายไปเลยวะ คือ ambient มันจะหนักเลยไหมคือมันมีไอ้นี่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อกี้แหละเดทเนี่ย คือไม่รู้กันว่าผมไปตายตอนไหน <laughs> เข้ามามันก็เป็นอย่างนี้แหละเราเพิ่งเห็นนะเราพูดไปผมก็เลยบอกเลยว่าตอนนี้มันมีหอคอยด้วยแล้วนี่อะไรอะข้างๆวะเนี่ย อะไรอะ สวัสดีจ้ะ เหมือนจะเป็นรูปปั้นปะวะหันหลังดิ มันมีอะไร โอเคมา เขาบ้านใครก็ไม่รู้ โอ้ คืออะไร คาร์เกตสปริงเจมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำอะไรได้ คือบอกเลยว่าภารกิจนี้อ๋อแสงภารกิจในคลิปนี้คือผมต้องลง Nether ให้ได้แค่นั้นแหละ Air watching you แล้ว โอเค ตัวอะไรวะนะคือบอกแล้ว mod ผีนี่มันเกลื่อนมากอะเกลื่อนจนแบบน่ารำคาญอะผมไม่ได้เสียงอะไรก็รู้เต็มไปหมดเลย เปิดประตู สวัสดีจ้ะ เอาหายไปไหนวะ คือบอกแล้ว mod นี่อู้ หิมะดูดหิมะดูด แค่ลง Nether น่าจะลงแค่ลง Nether น่าจะลำบากเพราะงั้นผมก็เลยเอาแค่ลง Nether ตอนแรกกะว่าจะไปแบบไป The End นะ แต่ว่า น่าจะยากว่ะอ้าวเหี้ย อะไร อะไรวะ อะไรอะ บอกแล้วว่าลำบาก โอ้ โหมันติดสถานะขุดใช้ผมเลยตอนนี้คงหามาจากที่อื่นไม่ได้นอกจากที่นี่โอ้ ผี เสียงน่าชิบหายเลยคิดถูกไม่ได้ที่ไม่ได้มอดนี้เนี่ยมีผีมากกว่า10 ล้านตัวคือมันบุกหนักมากเลยเว้ยแค่จะไปในเทอร์ก็น่าจะยากแล้วอะไปดีเอ็นนี่เป็นไปไม่ได้แน่เลย โอ้กระตุก โอ้ เดี๋ยว watching เดี๋ยวมึงมาโผล่งี้เหรอเอาอันนี้ไปก่อนก็ได้ดีเกิล ดีไม่ได้ สงสัยอยู่ข้างบน ตีไม่ได้เปิดทีบอกแป๊บนึง ก็นี่นี่หว่า ทำไมตีไม่ได้วะ จ้างเถอะ เสียงเราชิบหายเลย เวนดิโก้เหรอวะเนี่ยกว้างลอยได้ สวัสดีจ้ะ โอ้หิมะดุด ตอนนี้ผมว่าผมออกจากที่นี่ก่อน เพราะว่าที่นี่ไม่น่าจะสงบสุขเท่าไหร่ ปิด hitbox นี่อะไร อะไรอะไร อะไรของคุณมึงหายซ่อนจัดไป จัดไปซ่อนซ่อนบ้านอยู่นั่นบ้านอยู่นั่น ซ่อนใช่ไหมได้ได้ได้จังไง ซ่อนกูนอนด้วย เดี๋ยวจะบอกพอยเซ็ตเรียบร้อย แสดงว่ามันจะมีตัวอะไรมาใช่ไหมก็เลยให้ซ่อนเนี่ย แต่ว่ามี furnace มาขอแล้วกัน มี furnace แล้วก็มี โอ้ นึกว่าเป็นบาเรลก็เป็นบาเรลเลย เอาค้างเลยเออ มันทำเกมผม crash โอเคเข้าใจละกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเจออะไรไหมเนี่ย ไม่รู้กันสมัย ได้อะไรมา อู้ นี่มันดอกไม้ข้าวโพด ขอเตียงด้วยแล้วกัน ตอนนี้คือ เดนไนท์ อัศวิน แล้วชาวบ้านนี่มันอยู่สักคนเลยเหรอ อย่างน้อยอ๋อเนี่ยชาวบ้าน แล้วเกมอยู่ไหน I am armor ฉันมานี่แล้วก็เลือกอาวุธไม่สามารถช่วยนายได้หรอกงั้นเหรอ แล้วไงล่ะ ฉันไม่ใช้อาวุธระยะใกล้หรอกนะฉันใช้อาวุธระยะไกล อ๋อสวย โอ้อะไรก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมว่ะ เอ้ยนี่อะไรด้วย รถพารานอย ฉันได้ยินบางอย่าง มีอะไรให้อ่านด้วยวะ ขออ่านแป๊บฉันได้ยินบางอย่างเสียงนั่นฉันไม่ได้อยู่คนเดียวฉันรู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ว่าฉันรู้สึกว่าวันนี้มันเงียบแปลกๆฉันกำลังคิดอยู่ว่ามันอาจจะมีใครบางคนที่กำลัง stalker ฉันอยู่กำลังล่าฉันอยู่ฉันไม่รู้เลยว่าที่ไหนมันปลอดภัยยังไงก็ตามบางอย่างนั้นมันได้พูดออกมากับฉันฉันได้ยินมันมันต้องการที่มันกันตึงเนี่ยมันต้องการที่จะบอกฉันฉันได้ยินมันมันต้องการจะบอกฉัน ฉันพยายามจะฟังมันแต่ว่าภาษามันฟังยากมากแต่ว่าฉันก็ยังตามน้ำไปอยู่ฉันได้ยินมันเสียงเดินอยู่ข้างหลังฉันพวกเขาไม่ใช่ของฉันฉันกำลังจะบ้าแต่ว่า บางอย่างมันก็หายไปต่อหน้าฉันฉันสาบานได้เลยว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวเขากำลังมา โอ้เขากำลังมาอะไร แบ่งมากันหมดเลยเสียงนู่นนี่นั่นมากันหมดแล้วเป็น ซอมบี้ถือของใหญ่ๆจะไป ทำไมบ้านมันได้ เฮ้ย creeper จริงด้วย เดี๋ยวนะ creeper ต้องใช้ดาบหินโอเค โชว์เดะ โชว์เดะ เมื่อกี้ loot กล่องแล้วเจอนี่ pickaxe เหล็กโอเค ทีนี้ก็จบเกมได้ไวขึ้น โอ้ยดีเยอะจังเลย ดูเหมือนการ loot ของจากชาวบ้านน่าจะดีกว่าที่คิดนะเนี่ยคือบอกแล้วว่าตอนนี้คือต้องการ ลองเริ่มจากการหน่อยโอเคตอนนี้คือต้องการหินมากๆเลยหินกับเพชรต้านได้เพชรเมื่อไหร่คือเหลือแค่หาลาวาละหาลาวากับน้ำอ่ะแค่นี้ก็ชิวๆแล้วตอนนี้อาหารก็ไม่มีเลยวะ เดี๋ยวนะ มีขนมปังกับ potato เอาไปย่างได้ไหม potato ย่างได้โอเค นี่ก็ร้องโหยหวนเก่งเหลือเกินไอ้พวกนี้เอานอนแล้ว ตู้เย็นมีอะไรกินไหม อ๋อมีของอยู่โอเค ขอใส่กรอบก่อน เก็บของเก็บของทิ้งอะไรที่ไม่จำเป็นอย่างเช่น อุ้ยซอมบี้กำลังจะเข้าบ้าน แล้วแม่งเฟสใส่กู เอาแล้วไง นอนด้วยดีกว่า โอ้โหนอนไม่ได้ monster อยู่เต็มไปหมดเลย อย่างมากก็น่าจะได้แค่ set spawn point อะ เป็นมันฝรั่งก่อน อุ้ยนี่ก็ตีจังเลย goodbye อะไร หลอนอะไร อุ้ย โอ้ซอมบี้ครับเอ้ย ดูนายคิดจริงเหรอว่านายจะ respawn คิดอีกทีนะใช่ฉันต้องการ respawn นะโทษทีครับฉันคือพระเจ้าใน mod นี้ พระเจ้ากลายเป็นศพแล้วคือไอ้ตัวนั้นมันทำอะไรได้วะ ทีเดียวตายเลยอะ คือบอกเลยว่าถ้าจะทำฟาร์ม iron golem นะ ทำฟาร์มแบบไม่ได้ฟาร์มเหล็กนะ โอ๊ะอะไรอะไรคือบอกเลยนะว่ามันจะไม่ใช่ฟาร์มเหล็กมันคือฟาร์ม สร้างหน่วยป้องกันอารักขาเมืองอะ โอ้โอ้โอ้ เสร็จยัง อู้ อู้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  อุ้ย ฉันคิดว่านายทำบางอย่างตกลงไปนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้เหมือนมันจะมี HP แค่อันเดียวนะแต่ว่ายิงไม่ตาย และตัวฉันกลายเป็นสดและตัวฉันสั่นแล้วก็หันหน้าตามฉันมาซะด้วยโอเคช่างเถอะเพราะตอนนี้น่าจะปลอดภัยอู้ Busted Bastard Sword damage 1.7 อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเฮ้ยคืออะไรอ่ะพระเจ้าเหรอกะว่าจะเล่นว่าพระเจ้าอยู่เลยอยู่ไหนอ่ะ ขอมาพลังก่อนแล้วกันแล้วจะหาลาวาจากดินแดนนี้น่าจะยากเอาเรื่องเลย นอนได้ยังวะ นอนไม่ได้ โอ๊ย mod ผีที่ไม่น่ากลัวแต่น่ารำคาญ ในนี่อะไรวะเนี่ยคืออะไรฉันจะนอนไม่จ้องอะไรหรอ อ๋อ Wake up wake up เหรอ wake up wake up กันก็เอาอันนี้ไป charge up โอเคเช้าแล้วไอ้นั่นมันแค่มาก่อกวนเราเฉยโอเค เพราะว่าฉันต้องการมาทำไมมันมีกวางยืนได้เต็มไปหมดเลยวะเนี่ยฉันต้องการมาสำรวจที่นี่คืออะไรเหรอ คืออะไรเหรอ โอ้โอ้ คืออะไร คืออะไรอะ คืออะไรอะตกใจหมดเลยสักอย่างหนึ่งเฮ้ยไปเจอบ้านคนและเจอเหมืองที่น่าจะใหญ่มากด้วยและน่าจะปลอดภัยกับเหมืองที่ผมเพิ่งเจอไปเมื่อกี้แล้วนี่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่านี่คือ แอปเปิล นั่นแหละแอปเปิลฉันเอาเฮ้ย ฉันมี diamond ตอนไหน อะไรวะเนี่ย mod นี้บอกเลยว่าเล่นแล้วงง hardcore นี่เป็นไปไม่ได้เลยอะเพราะว่ามันสามารถ one hit KO ได้แถม one hit KO แบบไม่รู้ตัวด้วยนะดูสิว่าบ้านนั้นมีอะไรหรือเปล่ามันได้อยู่ข้างไหนวะอ๋อนี่อะไรเนี่ยทำไมน้ำมันไม่เต็ม ใช่แท้ SCP 106ทำอะไรได้วะแล้ว mod นี่มี SCP ด้วยเหรอเนี่ย อะไรครับหน้า จะเปิดประตูอะไรหน้า สวัสดีจ้ะ ชุดเกราะอีกแล้ว lightweight โอ้ โอ้โอ้ เราฉันต้องเดินไหม ซา เยี่ยมจริงๆเลย เดี๋ยวดีๆก็มี TNT มาจากไหนไม่รู้แล้วกูเจออะไรวะเนี่ยวันที่43ทุกอย่างนี่ที่ฉันมองไปเห็นแต่ห้าขาวเลยตาขาวเลยฉันกลัวมากเลย กลัวมากเลย เออ ว้าว โอ้ว้าวตัวอะไรวะนะขอไปดูหน่อยได้ไหมนั่นนี่ตัวอะไรอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ ดิ้งได้ปะ หยิบปืนแป๊บ เอายิงได้เว้ย มีของ drop มาด้วยเอเลี่ยนเอเลี่ยน mod ผีมีเอเลี่ยนด้วยเลยวะ What the heck อ๋อมีสุสานด้วยวะ โอ้ สุสานทำสวย อ๋อ Wither Rose สุสานทำสวยว่ะ โอ้ยเนาะ mod ผีนี้ไม่เคยน่ากลัวมีแต่น่ารำคาญไอ้นี่คือ take my mate แปลว่าอะไรวะไม่รู้จัก โอ้ สวัสดีจ้ะ ไม่ตายวะ ตอนนี้ผมมี diamond อยู่ เดี๋ยว diamond หาย อย่าบอกนะว่าเมื่อตอนนั้น ผมเอา diamond ออกเหรอ โอ้แย่ละต้องหา diamond ใหม่เลยงั้นกูนอนก่อน ละไรละไร มาดิมาดิมาดิโอ้โห อย่าละอย่าละมันไกลมาก ชิบหายแล้ว หายแล้ว อะไร ฆาตกรโรคจิตเหรอ ขำขนาดเนี้ย โอ้โห หรือว่าตัวนี้ป่าวะที่มัน ทำผมเกมหลุดอะหรือเปล่าวะ นอนก็ไม่ได้เสียเตียงไปละกลับไปที่หมู่บ้านก่อน โอ้ slow เน็ตกูอีก โอ้โห โอ้โห นายตายแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนสินายน่าจะรู้อยู่แล้วนี่ นอนก่อน ฉันจะนอน ฉันจะนอน ไม่มีอะไรห้ามฉันได้ฉันจะนอนตอนนี้ลงเหมืองก่อนไหม เดี๋ยวนะทำไมไม้กลายเป็นแบบนี้วะ แรงจริงเลยแรงได้ใจชักปืนไม่ทันเลย โอเคลงเหมืองลึกขนาดนี้ก็ได้ฉันต้องการ diamond อย่างเดียวฉันต้องกลับไปโลก Nether แค่ลง Nether ทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ย แต่ฉันต้องการ diamond ฉันดูนายอยู่แล้วมึงจะว่าทำแปะอะไร ฉันแค่ต้องการ diamond และมันเอาปืนฉันไปด้วย เหลือแค่ดีโก้ได้ดีเกินแล้วไม่ใช่ได้แหละมาละมาละมาละ มาละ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 มาเลย มาเด็มาเด็ มาเด็ มาเด็ ทำไมไม่ตายวะ กระสุนหมด มาดิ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  โอ้ยถึกแท้ ไม่สู้ละถึกขนาดนี้ ฉันแค่ต้องการ diamond แค่3ก่อนทำไมมันยากขนาดนี้วะ ฉันต้องการหนีจากนรกที่นี่เพื่อจะไปนรกอีกที่หนึ่งทำไมมันยากขนาดนี้ abandoned mine โอ้โห abandoned mine โอ้โห เป็นตามมาอยู่กิโลเนี่ย save แป๊บกูเจอ diamond ละเดินไปมั่วแล้วกูเจอ diamond <laughs> สะอาด สดใส ฉันกัน diamond เอามาก่อนเลย โอ้ได้อันเดียวโอเคมี2อันอันนี้3โอเค ที่นี่ฉันก็เป็นนรกที่หนึ่งแล้วเพื่อหนีจากนรกที่นี่แปลกๆไหมหนีจากนรกที่นี่เพื่อไปนรกอีกที่หนึ่งอยากรู้จังเลยว่าถ้าผมไปนรกอีกที่หนึ่งมันจะตามมาได้ไหม Pickaxe เพชร Set Can you see me อย่าบอกนะว่า mod นี้ก็มีจอห์นซีน่าด้วยขอขวานหน่อยแล้วกันแต่ทีนี้ ฉันก็แค่ ต้องไปหา อ๋อใช่ลืมเลยและทีนี้ฉันก็แค่ต้องไปหาบ่อลาวาให้ได้แล้วก็น้ำด้วยถังหนึ่ง บ่อลาวา มีบ่ ไม่น่ามีหรอกเนาะ โอ้โหโอ้โหเลือด1,000จะสู้มันยังไงเนี่ยชีวิตมันยากพนันกับมันดูพนันแป้มึงเนี่ย เลือด1,000จะยิงยังไงตายวะปืน damage แค่เท่าไหร่วะแค่12เองแต่มันเอา AK ผมไปด้วยโอ้โหมันจะตามอีกเหรอเนี่ยโอ้ มันก็ตามจังเลย อ้าวจะตายแล้วเหรอ เอาไอ้นี่ เอา สงสัยโดน damage ไปเยอะตายอยู่แล้วอู้นี่ก็ฟื้นเร็วจังเลย อย่างน้อย ขอน้ำก่อน ขอน้ำโอเค ได้น้ำละโอเคตอนนี้คือแค่หาบ่อลาวาแล้วก็ขุด obsidian ให้ได้มันไม่ยากตรงที่มันจะมีมอนเต็มไปหมดเนี่ยแหละแล้วมันยากอีกที่หนึ่งก็คือคีย์บอร์ดผมกดไม่ค่อยติดเนี่ย เฮ้ยนี่อะไร monster block กูขุดทิ้งเลย โอ้โห ขุดทิ้งหรือว่าเป็น spawn มันเป็น spawn แบบ spawn แบบเนี้ย เจ็บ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  เจ็บจะตายละ จะลาโลก จะลาโลกละเข้ามามีของ crafting table เกลื่อนไปหมดเลยวะเนี่ย แต่ช่างเถอะอย่างน้อยก็ถือว่าช่วยโอเคเจอ diamond อีกที่หนึ่ง โอ้ อะไร อะไร อ๋อตกใจจังเลยตกใจจังเลยตอนนี้ความรู้สึกผมตายได้แล้วมีลาวาใช่แต่ว่ามันต้องเป็นบ่อลาวาดิเอ๊ะตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วเมื่อกี้เห็นจ่าๆเลยว่ามันเดินทะลุหินผมว่าผมไปหาบ่อลาวาข้างบนก็ได้ข้างล่างนี้น่าจะยากเกินไปว่ะบ่อลาวาจะเจอไหมเนี่ย แค่หาน้ำถังเดียวยังยากเลย แล้วบ่อลาวามันจะไปเจอได้ไงอยู่วะเนี่ยเออเฮ้อ โอ้ สวัสดีจ้ะ เอาหายไปแล้ว ข้างใต้นี้มีอะไรไหม เฮ้ยมีว่ะ โอเคมี ศพ ใครเป็นเจ้าของบ้าน บอกมาสิ โอ้ยซ่อนอีกแล้วดูสิว่าถ้าฉันไม่ซ่อนจะเกิดอะไรขึ้น ดูสิว่าถ้าฉันไม่ซ่อนมันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นเหรอ เจอนายแล้วไหนอะไหนอะ ไหนอะ ไหนอะ Sheeper the old smelling has awoken nearly ใกล้ๆนี้เหรอ นั่นเหรอ ใช่ปะ เป็นกลุ่มก้อนพลังงานออกไม่ใช่ด้านไหนวะใกล้ๆเนี่ยเกิดใกล้ๆ เดี๋ยวเตรียมเตียงไว้แป๊บนึงจะได้ save ไว้เลย นั่นใช่บ่อลาวาหรือไม่ไม่ใช่เลย ว่าซับแม้คนขาว นี่บ้านใครวะ จะไปมาบอกให้ผมซ่อนผมไม่ซ่อนแล้วทำไมมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ โอ้โอเคเจอละอยู่นี่เองคุณชื่ออะไรเชด โอ้ ไม่เห็นเดินไปมั่วๆแล้วมันเจอเฉยเลย The Boy One นี่อะไรเนี่ย The Old Man ตาแก่อ๋อ SCP ใช่ไหมจำชื่อได้ที่มันจะเป็นตาแก่ที่ชอบดำดินชอบใช้วิชาดำดินอะไรอย่างนี้ไม่ได้น่ากลัวหาเลย มีแต่โทสะ แล้วก็กระตุกรู้ไหมว่ากว่าจะโหลดแบบได้เสร็จเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน แล้วฉันจะไม่ยอมไปโหลดใหม่อีกรอบด้วย เต็มบ้านเลย อ้อมแป๊บ โอ้ ลงมือก็ได้ ฮึเจ้า ทำไมวางเตียงผิดจังหวะ ถูกจังหวะแล้วอ่ะทีนี้ก็รอดทำไมการหาบ่อระวามยากขนาดนี้วะเนี่ยฉันแค่จะหนีนรกที่นี่เพื่อไปนรกอีกที่หนึ่งก็ไม่ให้ฉันไม่ได้หรือไงนี่ก็ตามกูจังเลย เอาละหาบ่อระวามไม่เจอเว้ย โอ๊ย โอ้ ดูไม่มีเสีย เอ็งก็มาด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนานตัวเต็มหมดเลยเอาละตอนนี้ผมจะ อะไรนักหนาวะ ตอนนี้ผมหาอะไรบ่อลาวาไม่ค่อยเจอเลย หาบ่อลาวากูไม่เจองั้นกูลงดิ่งเลยกัน ปรับทีนี้กูว่าปลอดภัยละ เดี๋ยวผมจะขุดหาไปเรื่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะดูจาก minimap แล้วกันว่ามันมีบ่อลาวาไหน แม่งเอ้ยเล่นนานแล้วกูเพิ่งใช้ลืมไปว่าตอนนี้มันมีลืมไปว่ามันมี mod minimap มาให้ด้วย บ่อลาวาน่าอยู่ใกล้ๆนี่หว่าแล้วดูเหมือนข้างล่างนั้นมันจะมีนี่ด้วยไอ้สักอย่าง นี่ลืมกันนะว่าคืออะไร โอเคประมาณนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไอ้เลี้ยวซ้ายนิดนึงเหมือนได้เจออะไรทุกอย่างด้วยขอไปสำรวจก่อนแล้วกันแล้วค่อย แม่มึงแม่งเอ้ย ผมมาให้ซุ้มไม่เสียมันก็ไอ้กระลาเวลนี่เลย save แป๊บเกือบลืม save เลย เนี่ยใช่ปะ นี่ไง หู ที่ไหนวะเนี่ย ตอนไปก็ดีเคลียร์ save ไปละ ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ดูซิว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นี่คืออะไร โอ้มีห้องด้วย คืออะไรวะ อะไรโอ Electric Omenagine Manual Reboot Sound Transition กับ Framer Breaker กูไม่ต้องซ่อนหรอกกูขังมึงไว้ในนั้นแหละแค่นั้นแหละ อะไรวะ กูไม่มีเสี้ยอีก โอ้ยนะ โอ้ย ยังอยู่อีกเหรอไอ้น่ารำคาญนั่นน่ะ เออดีนะเกมโอเวอร์ก็ดีคนน่ารำคาญไอ้นั่นน่ะเมื่อกี้เปิดนี่แล้วมันเจออะไรอีกทีนี้ ไม่มีอะไรละ ด้านหลังนี้มีอะไรปะ หรือว่าเป็นแค่ของตกแต่งเฉย ของตกแต่งเฉยโอ้โห เดี๋ยวว่าเปิดเพื่อแล้วมันมีอะไรไอ้สักอย่างโผล่มา โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตอบกลายพันธุ์ ไว้ดิ ปั๊บปั๊บ โอเค ตอบกลายพันธุ์ดูเหมือนจะเป็นมิตรป่ะ แต่ว่าในนี้คืออะไร ขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ไม่เป็นไร ไอ้นี่ขุดได้ <laughs> ครีเอทีฟหมดนี่อะไร Nothing in here alone โอ้โหมันหลอกกูให้ขุดเหมือนกับหลอกกูเก็บสบู่ แล้วอยู่ๆมันก็ถ่ายทอดวิชา วิทยายุทธให้ฉันไม่มีอะไรเหรอ เฮ้ยมันจะมีบ่อลาวาในที่สุดฉันจะได้หนีจากนรกที่นี่แล้วไปเผชิญหน้านรกอีกที่หนึ่งสมเหตุสมผลปะโอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยละอันนี้ต้องใช้เวลาสักพักเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมขุดเสร็จเลยแล้วกัน
มา เรียบร้อย10 ก้อน ทีนี้ก็หากระเพื่อต่อ เอ้ยทีนี้ก็หา หินเหล็กไฟต่อ เคลียร์ได้แล้ว ทีนี้ก็ขาดแค่เหล็กก้อนหนึ่งทีนี้ก็หาเหล็กแค่ก้อนเดียว ทีนี้ก็ end game แล้ว โอเคทีนี้ก็เผามันจะไม่มีอะไรมา ตุยตูดผมตอนหลังก่อนจบป่ะวะเนี่ยอย่านะอย่านะอย่าให้มีนะมีตบนะ เอา flint หายเอาอยู่นี่ โอเค จบ บ๊ายบาย เวน นี่สิฉันถึงเรียกที่นี่ว่าสวรรค์ ไม่ใช่นะ ไม่จริงที่นี่ควรจะเป็นสวรรค์สิ